ม่วนแบบ มันแปลกหูแปลกตาเฮาแบบเฮาบ่เคยเห็น
ก็เลยแบบบ่คิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดเลยซั่นเถาะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นนะแบบ
ณตอนนั้นนะ
อืม
แนวกินแนวอยากนี่เป็นจั่งใด
แนวกินแนวอยากกับตอนนั้นนะถือปะถือใจแบบเฮาบ่เคยกินได้ซะเนาะอ้ายเนาะ
บ่เคยกินมีแบบใส่น้ำตาลแหน่บ่ใส่แหน่
เออมันแซ่บ
ยำเยิ้มมันบ่ แหลกอาหารมันหลากหลายมันบ่
หลากหลายแบบเฮาบ่เคยกินนะ
อาหารทะเลอาหารหยังก็มีหลายแบบให้เลือกมันบ่
แม่น
พอหึงเขาหึงเขาเป็นจั่งใดบัดนี้
เบื่อ
ตอนนี้ก็เดินทางครับผมเดินทางไปหาอ่าสายฝนสาวผู้ไทยเนาะก็ออกจากหน้าเพิ่นครับทุกคนจากหลังจากที่เฮาอ่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็ น้องมาเฮ็ดธุระของน้องครับเฮาก็ไปแวะเล่นนำเพิ่น หลังจากเล่นนำสายฝนแล้วเฮาก็สิแวะเข้าไปหาไอรินครับ สองคนเนาะคือสองคนนี้นี่ เฮาน่ะพาน้องน่ะ ข้ามเมื่อไทยเนาะไปเล่นไปหัวนำกันก็บ่ได้เจอเพิ่นตั้งนานเลยครับเป็น ต้องใช้คำว่าปีละปีหนึ่งแล้วบ่ได้เจอกันนี่ ครบขวบปีครับกลับมาหากันอีกเทื่อนึงเนาะ เพิ่นกลับไปไปมาๆอยู่ครับกลับไปกลับมาอยู่เนาะเพิ่นไปเที่ยวแล้วก็กลับมาไปเที่ยวแล้วก็กลับมา เฮามีโอกาสมาเที่ยวนี่ก็เห็นเพิ่นลงสตอรี่อยู่บ้านเนาะก็เลยมาแวะหาเพิ่น พ้อถึงสองคนทุกคนนี่ถึงสองคนเลยเนาะ พ้อกันเบิดสองเลย ก็พอดีได้บรรยากาศครับแถวนี้ก็อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะเฮาก็พอดีเลย พอดีมาแวะหาเพิ่นพอดีเลยทุกคน แถวเมืองนี่นะเฮามักมักบรรยากาศนะครับยังเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าถ้าเขาไปลึกๆจักหน่อยก็ยังเป็นธรรมชาติดีอยู่เด้อทุกคนเด้อ สิเห็นงัวเห็นควายเห็นบ่เขาน้ำท่าปลาก็เกี่ยวแล้วเบิดแล้วเห็นบ่เก็บแล้วเบิดแล้วเก็บเกี่ยวแล้วเบิดแล้ว มุ่งหน้าครับ ไปเจอกันอยู่เฮือนอ่าสายฝนสาวผู้ไทยครับทุกคน มาฮอดเฮือนไอ้ฝนแหละครับ เห็นเปิดประตูถาอยู่หันเนาะเดี๋ยวเขาไปเอิ้นน้องก่อน เออมาฮอดแล้วทุกคนมาฮอดแล้วไปแล้ว เฮือนหลังเก่าที่เราเคยมากับบ่าวนายซาลาดีแอร์ ส่วนมากเขาจะไปอยู่หลังบ้าน อันนี้หน้าบ้าน ฝน แล้วหรือบ่อีหล่ะ แต่งต้นแต่งโตนะโอ้สบายด
สบายดีอ้ายี
เฮานะไปเจอกันอยู่หน้าแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เลยว่าอีหลาใส่สินงามๆให้เฮาได้ทายเนี่ยเพราะว่าบ่ได้เจอกัน
สิ้นกับพอดีเป๊ะเลยมารอบนี้
เกือบปี เดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวนี้คือรู้สึกว่ามีน้ำมีเนื้อขึ้น
กินหลายกินหลาย
แม่นบ่ กินหลายแม่นบ่
<laughs> มาอยู่ประมาณเอ่อสองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์แล้ว
แล้วมาฮอดนี่ คือฮอดหยังคิดฮอดกับข้าวบ้านตัวเอง
ในหัวนี่
คิด ในหัวมีแต่หยังออมกบ
แกงหน่อไม้อันดับแรกแกงหน่อไม้เลย
แกงหน่อไม้เลยอันดับแรกนะแบบมาฮอดก็จัดเต็มที่เลยวะเฮ้ย
จัดเต็มที่ทั้งป่นมะเขืออีเมะต้องเป็นฝีมืออีเมะเท่านั้นแซ่บ
ทึ่งป่นมะเขือ แกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้
โอ้หลายแนว
ทุกอย่างหมกพร้อมอยู่บ่เฮ้ย
ทุกอย่าง หมกหน่อไม้
อื้อหือแสดงว่าคิดฮอดอาหารบ้านตัวเองอย่างแท้เด้มาเที่ยวนี่เพิ่นแบบขาวใสเลยเด้อทุกคนเอ้ย
แม่นบ่
แม่นปาดหมุนตัวเบิ่งดูหั่นหมุนตัวให้อ้ายเบิ่งดู ปาดทุกคนแบบ แบบเขาเอิ้นหยังเกาะหุ่นแบบ ผู้ดีเนาะงามขึ้นเนาะ
พอดีบ่
สวยงามขึ้นครับทุกคน
ดีกว่าจอยสแลงแงก
สุดก่อนน่ะเพิ่นกะเขาเอิ้นหยังว่าหุ่นแบบลมพัดปลิว ตอนนี้เนี่ยผู้ดีงามแหละครับผู้ดีงามเลย สินกับสินงามบ่ได้สินหยังนี่สินสินหยังคืองามแท้
ซินหมี่อีเมะ
สินมีผู้ไทยบ่
แม่นซินหมี่ผู้ไทย
อืมนั่นไงพุ่นนะครับงามงาม อันนี้นะส่วนมากแต่ก่อนเพิ่นสิตำเอาแม่นบ่เส้นมีแต่เดี๋ยวนี้นะบ่มีแล้วเนาะน้องเนาะ
แม่น โดย
แบบทันสมัยขึ้นเพิ่นก็ ซื้อสินที่เพิ่นเอามาขายเนาะเป็นสินโรงงานแหละทุกคนแต่ว่ากะลายดั้งเดิมครับเป็นลายของฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะ
งามคือเก่า
งามคือเก่า นางร่มนำได้อยู่แต่ว่า
ได
โอเค้โอเคนางร่มกันก่อนไปอีหล่าไปนั่งนั่ง เฮาน่ะบ่เจอน้องนะประมาณเกือบปีแล้วทุกคนก็เลยมาถามไทยเพิ่นมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นว่า เพิ่นไปเที่ยวกรุงเทพเทื่อแรกของเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดหั้นนะแล้วก็คิดฮอดบ้านบ่คือเฮาตอนเฮาไปกรุงเทพตอนยังน้อยบ่เฮาไปกรุงเทพตอนยังน้อยน่ะเฮาขึ้นไปให้อยู่ดาดฟ้าเพิ่นคิดฮอดหมู่คิดฮอดหมู่นะว่ามันคิดฮอดแนวอื่นคิดฮอดหมู่
อย่าว่าคิดฮอดครอบครัว
แม่นคิดฮอดหมู่เด้อตะกี้น่ะคิดฮอดเคยเล่นเคยหัวนำหมู่หั้นนะก็สิถามว่าเจ้าไปเจ้าไปกรุงเทพเทื่อแรกนี่อายุเท่าใด
<laughs> อืม สิบ สิบเจ็ดสิบ
สิบเจ็ดตอนที่เจ้าไปแม่นบ่
สิบเจ็ดสิบแปดโดย
อืมเป็นจั่งใดอีหล่ะไปกรุงเทพเทื่อแรกเข้าไปเทื่อแรกเลยน่ะห่างจากบ้านเทื่อแรกเลยน่ะเป็นจั่งใด มีความรู้สึกแนวใด
ทำอิฐ ความรู้สึกบ่ทำอิฐก็คิดฮอดครอบครัวอยู่แต่ว่าแบบเออทำเราทำใจได้แล้วเราจั่งไปหั้นนะแต่ว่าตอนไปอยู่ทำอิฐก็รู้สึกแบบตื่นเต้นกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราบ่เคยเห็น
อืม
คือแบบเขาพาไปเที่ยวไปเมืองนอกไปหลายบ่อนที่เราบ่เคยเห็นอ้างามแรงอีหลีแบบ เราบ่ได้ค่อยออกไปแต่เรือน
มันฟิน มีความสุข
มีความสุขสุดๆเลยตอนนั้นน่ะไปหลายบ่อนไปงานวัดงานหยังมีของกินหลายอย่าง ม่วนแบบ มันแปลกหูแปลกตาเราแบบเราบ่เคยเห็น
ก็เลยแบบบ่คิดฮอดบ้านบ่คิดฮอดเลยซั่นเถาะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นนะแบบ
ณตอนนั้นนะ
อืม
แนวกินแนวอยากนี่เป็นจั่งใด
แนวกินแนวอยากกับตอนนั้นน่ะถือปะถือใจแบบเราบ่เคยกินได้ซะเนาะอ้ายเนาะ
บ่เคยกินมีแบบใส่น้ำตาลแหน่บ่ใส่แหน่
เออมันแซ่บ
ยำเยิมแม่นบ่ แหลกอาหารมันหลากหลายแม่นบ่
หลากหลายแบบเราบ่เคยกินนะ
อาหารทะเลอาหารหยังก็มีหลายแบบให้เลือกแม่นบ่
แม่น
พอหึงเข้าหึงเข้าเป็นจั่งใดบัดนี้
เบื่อ
<laughs>
เบื่อแรงตอนนั้นแล้วบัดนี้ในหัวก็แวบขึ้นมาแบบโอ้แกงหน่อไม้ฝีมืออีแม่เอ่อหมกหน่อไม้ป่นกบแจ่วมะกอกอันหลายแนวคือคือเห็นแล้วบัดนี้จนสิไห้อืม
คิดเห็นเลยแบบแบบว่า อยากกินแบบนั้น กินข้าวก็ต้องอยากจกในติ๊บไปอยู่หั้นได้จกในติ๊บอยู่บ่เฮ้ย
บ่ได้จกติ๊บเลยเราก็บ่ได้ซื้อกระติบมาเลยมันมันบ่คือกระติบอีแม่หั้นนะ
มันบ่คืออยู่ในเรือนเราเคยกิน
แม่น
บัดนี้กินข้าวเหนียวก็ปั้นอยู่ในถุงบ่เฮ้ย
ปั่นอยู่ในถุงโอ้ยน้ำตาก็สิไหลแหละกัดจับขึ้นมากัดตุ้ยกัดตุ้ยกับกับลาบก็คุยก็คือบ่แซ่บวะลาบน่ะแซ่บอยู่แต่กับข้าวจักมันจั่งใดมันชืดๆน่ะนะ
แล้วก็ถามเจ้าแหน่บัดนี้ เจ้าคิดฮอดบ้านคิดอยากคิดอยู่หั้นมันก็บ่อึดแต่แนวสิซื้อมาเฮ็ดได้อีหล่าอะสิซื้อมาแกงสิซื้อมาต้มสิซื้อมาหยังก็คือเรากินอยู่บ้านน่ะคือบ่เฮ็ดจั่งซั้นอ้ายถามแหน่
อืม เฮ็ดน่ะ
มันบ่ถูกปากบ่รึจั่งใด
เรื่องเฮ็ดน่ะเฮ็ดอยู่อ้ายมันแซ่บก็แซ่บอีกแบบหนึ่งแต่มันบ่คือบ้านเรา
อื
มันบ่คือกินอยู่บ้านเราปลาแดกก็บ่คือบ้านเรา
ม ปลาแดกก็บ่ตวงคือบ้านเรา
แม่น
หน่อไม้ก็อาจสิข้ามคืนมาแล้วก็แกงสิบ่แซ่บ
แม่น
บ่คือบ้านเราสับจึกต้มแกงเลย
อือ อยู่เฮิดอยู่นาคืออยู่นาแหละอีแม่สับแล้วก็แกงใส่หน่อไม้ตุ้งๆที่เราเฮ็ดเองนะ
อืม
เราเฮ็ดเองได้ปลาแดกโคตรโน่เลย
เออ ตำบักหุ่งก็บ่แบบ
อืม
มัน
แนวบ้านๆน่ะ
อืมมันบ้านๆอีหลีน่ะเนาะบัดนี้แนวอยากอีหลีมันบ่มีเดะบัดนี้พวกหนูพวกนกเนาะพวกกบพวกเขียดมีอยู่บ่เฮ้ยกบก็กบเลี้ยงมั้งเราว่า
แม่นแต่ว่าเราอันที่เรามักที่สุดฝีมืออีแม่ก็คือเอ่อเขาสิเอิ้นโอ้กบแต่เราเอิ้นน่ะเอิ้นมักเอิ้นตอนยังน้อยอีแม่ละโหแหละแกเซอกบเราเอิ้น
อื
<laughs> อีแม่อีแม่เฮ็ดแกเซอกบให้กินแด่ว่ะ
ม โอ้อั่วกบอั่วกบก็คือสิคือทางเหนือกับทางอีสานน่ะเนาะเขาเฮ็ดกินหลายเนาะคิดฮอดแรง
แม่น คิดฮอดแม่งฝีมืออีแม่เลาเฮ็ดโน่เค็มอื้อแซ่บ
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลย
โอ้ยทุกคนอันนี้แหละคือคนที่เข้ากรุงเทพเทื่อแรกก็ไปตอนแรกก็เขาเอิ้นว่าตื่นแสงสีเนาะตื่นแบบบ่คือบ้านเราแนวกินแนวอยากเนาะไปเที่ยวไสแหน่อาอ้ายถามแหน่ไปไปเที่ยวนี่เที่ยวว่างหั้นน่ะได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะเที่ยวหยังบ่
ทะเลก็ไปอ้ายไปมาแล้วได้เห็น
ไปทะเลหยังแหน่ไปเกาะหยังแหน่
ไป โอ้ไปแต่บางแสนนี่
โอ้ไปบางแสนนี่แต่หากข้ามเรือไปบ่หรือว่าเล่นแต่แถวบางแสน
ยัง ลิ้นๆแต่แถวนั้นแต่ว่า
อืมบ่ได้เข้าเกาะ
มีแผนว่าสิไปหลายบ่อนอยู่
โอ้ตอนนี้นะ
ว่าอยากไปอั่นแถวพู้นแหละแถวเหนือพู้นแหละ
ก็ โอ้สิไปเหนือสิไปเที่ยวเหนือคือเราเห็นน้องไปแต่เพิ่นลง story แล้วเนาะเราก็ทักถามน้องเป็นจั่งใดอีหล่าอยู่ได้บ่อีหล่าสบายดีว่าซั้นคือเพิ่นไปเทื่อแรกเราน่ะย้านเพิ่นเพิ่นนอยแบบใครแน่แต่ว่าไปแรกๆก็ยังอยู่กันกับไอ้ลินเนาะ
มีหมู่ไปนำแต่คันอยู่ผู้เดียวคือสิเหงาแรง
อืม อยู่นำกันเหิงปานใดจั่งแยกกันเฮ็ดงานเออจั่งแยกกันเที่ยวน่ะจั่งแยกกันไปน่ะ
โอ้ก็ประมาณ โอ้ สี่ห้าเดือนอยู่ได
โอ้ก็ยังเว้าง่ายว่าเฮ็ดให้เจ้าปรับตัวได้แล้ว
แม่น
ไปตอนแรกก็ตื่นเนาะ
ปรับ ปรับตัวจนเบื่อพู้นแหละ
อืมแบบสบายแล้วเนาะก็ก็เลยเพิ่นก็เลยอั่นมานี่เจ้ามาจักเทื่อแล้ว มาบ้านนี่อะ ตอนแรกย้านมันบ่ไปนะบ่คล่องมันบ่
ย้านบ่มีหมู่แล้วไปบ่ได้
อืม
แล้วบัดนี้มาผู้เดียวได้เลยบัดนี้
สบายแล้วบัดนี้
มาตลอดมา
ตอนนี้คือชิลแล้ว
ชิลแล้วมาหลายเทื่อแล้ว
มาหลายเทื่อแล้วบัดนี้ เดี๋ยวบัดนี้อีกบ่เฮิงเพิ่นก็สิกลับไปเลาะไปเที่ยวใหม่ก็สิไปมีแพลนก็ไปทาง ทางทางเหนือเนาะ
ทางทางเหนือ ทางเหนือทางใต้ไปพู้นแหละ
ก็ แม่นทางเหนือทางใต้ครับ ก็คือเราน่ะบ่ได้เห็นน้องตั้งแต่เราไปส่งแล้วกลับมาก็เห็นกันอยู่เทื่อหนึ่งแล้วก็บ่ได้เห็นกันอีกเลยครับก็ชวนกันอยู่เนาะงานแข่งเรือตัวว่าตัวสิมาเนาะ
บ่ได้มาซ้ำมาบ่ทัน
อืมมาบ่ทันงานแข่งเรือครับทุกคนครับก็คิดฮอดคิดฮอดคือหยังก็คิดฮอดบรรยากาศแบบบ้านบ้านเนาะฝนเนาะคิดฮอดแนวกินฝีมืออีแม่คิดฮอดเสียงไก่งวงฮ้องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
อ้ายถามแหน่อะถามถามในฐานะที่ที่เราเคยไปอยู่กรุงเทพแหละเรานั่นไปอยู่ตอนเป็นวัยรุ่นเราไห้ได้ได้คิดฮอดบ้านถึงฮอดขนาดไห้บ่คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่จั่งซี้
ฮอด แต่ว่าไห้นะไห้นำคิดฮอดอีพ่ออีแม่สุดสุด เพราะว่า
อืม
เลาโทรมาบางทีเลาบ่สบายจั่งซี้นะ เราก็บ่ บ่สามารถมาได้กะทันหันน่ะ
อืมบ่สามารถเบิ่งเพิ่นได้คือแต่กี้
มีแต่ มีแต่โอนเงินมาให้เพิ่นอยู่แบบนี้หั้นนะ
อืม โอนเงินมาให้ก็บ่คือก็บ่คือเรามางมเพิ่นเนาะแต่กี้เนาะ
ก็
ก็ยังไคแหน่แต่มีเงินให้เนาะเฮ้ยเนาะ
ไห้ผู้เดียว แบบช่วงนั้นเขาไข้แบบไข้ติดต่อกันหั้นนะ เบิดเรือนเลย เราก็เป็นห่วงแหน่
อืม
เราอยู่ไกลเนาะ
อืมบ่เห็นน้ำตาเนาะ
คัน คันอยู่นำเราก็แบบเบิ่ง เบิ่งแยงเพิ่นแล้วก็นวดให้เพิ่นนะ เราเคยเฮ็ดแนวนั้นน่ะ
อืม เราก็เว้าง่ายเราเห็นกับตาเราเองว่าเพิ่นไข้หลายไข้น้อยหั้นนะแต่อันนี้เราบ่จักเนาะ
บางทีเพิ่น บางทีเพิ่นเว้าเป็น เป็นแรงก็เว้าเป็นข้อยก็มีเดะ
แม่นๆผู้เฒ่าเพิ่นย้านย้านเราเป็นห่วงเดะเราอยู่ทางไกลจักหน่อยสิอั่นอั่นยากลูกยากหลานอยากมาเพิ่นว่าเนาะโอ้ไปกรุงเทพเทื่อแรกครับน้องบ่ธรรมดาครับสู้ซนได้ขนาดนี้เนาะ
อืม ได้ประสบการณ์หลายอย่างแรง
เออประสบการณ์หลาย ได้ได้ฝีมือมาก็หลายอย่างได้ได้ยินว่าได้เฮ็ดกับข้าวเป็นบ่แม่นหลายอย่างอยู่บ่
หลายอย่าง
เป็นหยังแหน่เป็นหยังแหน่บอกอ้ายดูอ้ายก็อยากจัก เอฟ ซี ก็อาจสิอยากจักเดะนี่ว่าเจ้าไปเจ้าได้ประสบการณ์หยังแหน่
ก็ ก็สิเป็นเมนูอาหารไทยหั้นแหละ เมนูแปลกแปลกที่เราบ่เคยเฮ็ดหั้นนะ เมนูแปลกแปลกที่แบบแถวนี้เขาบ่ค่อยกินกัน
เขาบ่กินกัน มีเฮ็ดเป็นหยังแหน่
พวกพวกแกง พวกแกงเขียวหวาน พวกต้มยำอิหยังแบบซี้หั้นนะ
เอาตัวคือเป็นแนวแซ่บแท้เฮ้ยเป็นแนวต้มยำแล้วก็เป็นแกงเขียวหวานนำแนวแซ่บเด้อน่ะกินกับข้าวร้อนๆเนาะ
หลายอย่างเราเฮ็ด
แล้วบัดนี้เดี๋ยวก็ถามเจ้าแหน่ก่อนเจ้าสิไปเฮ็ดแนวแซ่บๆพวกนั้นน่ะเจ้าอยู่บ้านนี่เจ้าเฮ็ดเป็นบ่กับข้าวน่ะแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้แต่ตำบักหุ่งน่ะแน่ๆน่ะโตเป็นอยู่แล้วแหละ
เป็นเป็น อย่างอื่นบ่เป็นเลย
เป็นแต่ตำบักหุ่งพู้นไปเอาสูตรอาหารไทยพู้นมาน่ะ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งทอดไข่เท่านั้นแหละเราเป็นนะแต่เก่านะ
ส่ำนั้นที่เป็นหมกหน่อไม้ที่กินคุมื้อโอ๊ยก็ส่ำพอโตคิดฮอดเลาหั้นแหล้ว
อืม
เจ้าบ่ได้บ่ได้เรียนรู้ฝีมือเลาไปเดะถ้าแม่นเจ้าเรียนรู้ฝีมือเลาไปเจ้าก็สิเฮ็ดกินเองได้เนาะอยู่กรุงเทพแม่นบ่
ไปแล้วได้ประสบการณ์หลาย
อืม
เพราะว่าอยู่พี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ สิ สิเห็นเฮ็ดกับข้าวก็อีแม่ว่าเลาแพงเดะ เลาบ่เฮ็ดก็อย่า ย้านอั่นน้ำร้อนลวกโหได้วะ
บ่เฮ็ดก็อย่า เออๆๆๆเออแม่นๆๆเลาก็สิบ่อยากให้เจ้าเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ขี้ร้ายได้ อืม
ก็เจ้าคล้ายๆกับว่าอั่นเขาเอิ้นหยังเกาะอยากเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเองบ่อยากให้ยาก มันก็เลยเป็นความเคยชินของเราเนาะบางเทื่อเราอยู่บ้านก็เลยว่าช่วยเพิ่นบ่ได้เต็มที่เนาะแต่กี้เนาะคุมื้อนี้โอ๊ยปรับบักสิบแล้วเราว่า
แม่น ตื่นแต่เช้า
แม่นบ่
แต่
ตื่นแต่เช้า
บ่เคยตื่นแต่เช้าก็ตื่นเช้า
เฮ็ดหยังแหน่บัดนี้กวาดบ้านกวาดเรือน
ตื่นเช้ามาแล้วก็ อั่น ตื่นมาชงกาแฟให้อีพ่ออีแม่
อืม
สายมาแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา บ่เคยกินข้าวเช้าก็กินเท่านะ
นั่น
กินคุมื้อตั้งแต่มานี่จั่งตุ้ยจั่งมีน้ำมีนวลขึ้น
จั่งมีน้ำมีนวลจั่งหน้าตาผ่องใสขึ้นเด้อทุกคนเด้อ
กินข้าวเป็นเวลาแต่เก่าอยู่พู้นกินข้าวก็ตอนเช้าก็บ่ได้กิน สายพี้จั่งกิน กิน กินบ่ตรงเวลานะ
อืม
แต่มาอยู่พี้แหละ ข้าวเช้าก็กินตรงเวลา ข้าวเที่ยงก็ตรงเวลา ข้าวแลงก็ตรงเวลา มันจั่งตุ้ยแล้วพัดกินหลายนำ
อืมบัดนี้ผู้เฒ่าก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเราสมมุติว่าเจ้าสิไปอีกบัดนี้เพิ่นห้ามบ่ห้ามคือตอนแรกสิสิไปบ่
บ่ห้ามแล้วเราคิดว่าได
ไปตอนแรกนี่พอจากว่าดึงขาไว้เพิ่นแล้วเนาะฝนเนาะ
โย ไห้นำงากๆแหล้ว
เออเรามื้อมื้อเรามารับเพิ่นนั่นเบิ่งน้องแหน่เด้
ไอ้มัน ไอ้มัน
อเบิ่งน้องแหน่เด้อว่าซั้นมื้อเรามารับน้องไปอั่นไปข้ามมุกนะครับเบิ่งน้องโทรโทรหาน้องแหน่เด้อเลาสั่งเท่าใดฝนเอ้ยเราว่าเออเราสิโทรหาดอกเราก็โทรหาตัวเป็นระยะเนาะโทรหาน้องเป็นระยะว่าตัวสำบายดีบ่คันน้องสำบายแล้วก็โอเคจั่งซี้นะเลาเป็นห่วงแท้เนาะ
เราเป็นห่วง คนบ่เคยไกลบ้านเนาะอ้ายเนาะ
เอ้าบ่ทันได้ออกจากเอิกเลาจักเทื่อเอาเอาคิดแบบบ้านเราเขาเพิ่นเอิ้นว่าบ่เคยออกจากเอิกเนาะฝนเนาะมันออกจากเอิกไปจั่งซี้บาดนี้บัดนี้เลาบ่ห้ามแล้วบัดนี้มื้อใดสิไปก็พร้อมเลย
พร้อมแล้ว
ก็กอดหอมแก้มกันก็ไป
เห็นหลานแบบเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเดะ
เราเห็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเราเห็นว่าเจ้าเฮ็ดได้เราเห็นว่าเจ้าเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดความหมายเราสิคิดว่าเอ้ามันสิไปฮอดอาทิตย์อยู่บ่เราสิคิดประมาณนี้นะ
อืม
พอเห็นอยู่เฮิงเขาแล้วโอ้ดีใจขึ้นดีใจขึ้นแล้วบัดนี้หลานมาก็สำบาย
แต่ว่าเรา
บัดนี้
เรามาแต่ละเทื่อนะ เรายังบ่ได้เป็นผู้ใหญ่ปานนี้ใด เทื่อเท่าเทื่อนี้แหละมาแล้วแบบเฮ็ด
อืม
เฮ็ดเว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นหลายแนว เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม
ไปลิ้นไปโหก็บ่ได้ไปนำหมู่แหละ
อืม อืม
บ่คือแต่กี้
อืมแต่กี้ก็ถ้าเว้าแบบบ้านๆเรามันก็เป็นเบิดคุเรือนนั่นแหละก็เฮ็ดให้ผู้เฒ่าปวดหัวซั้นเถาะ
ชีวิตวัยรุ่นน่ะนะ
ชีวิตวัยรุ่นหั้นน่ะ
แม่น
บ่ต้องห่วงดอกชีวิตวัยรุ่นคล้ายๆกับว่าชีวิตวัยรุ่นเจ้าก็เต็มที่คือกันเนาะ
อันนี้ เต็มที่คือกันเดี๋ยวนี้หมู่ชวนไปบ่ไปได้
<laughs>
บ่บ่ บ่ว่างบ่ว่างค่ะ
เออว่าว่าง
เอาหลานช่วยอีแม่
เออก็บอกหมู่บอกพวกเด้อว่าเราบ่ได้รังเกียจเดียดฉันกันดอกเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
ก็ก็ไปหาไปเล่นนำกันคือเก่าแต่ว่าอั่นตอนนี้ก็ ก็เห็นพ่อแม่เพิ่นอายุหลายขึ้นแหน่ก็อยากซอยเพิ่นแหน่เนาะผู้เฒ่าเนาะ
มานี่ก็ใช้ใช้เวลาอยู่กับเพิ่นให้เต็มที่อะนะเฮาก็
อืมบัดนี้เมื่อไปกะ เขาเอิ้นหยังเกาะกลับไปกะ มันจั่งบ่ได้คิดฮอดหลายเนาะอย่างน้อยเฮามาอยู่นี่ก็ได้ก็ได้ซอยเพิ่นหลายอย่างหั้นนะซอยอย่างอย่างดีที่สุดคือซอยให้เพิ่นสำบายใจเนาะโอ
แม่น้
ยเนาะสู้ซนคือเก่าเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
สู้ซนคือเก่าเมื่อมื้อใดกะทักบอกกันแหน่เด้อ
ได้
พอได้อวยพรกันการเดินทาง
โดย
เฮาก็คุยกับน้องสักพักหนึ่งแหละทุกคนเนี่ยเฮาน่ะสิสิไปเฮือนไผบัดนี้
ไปเฮือนน้องลินไปหากินตำส้ม
น้องลิน ไปกินตำหยังตำบักหุ่งเนาะ
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่งมีหยังแกล้มแหน่บัดนี้มีหยัง
เดี๋ยวไปหากัน เก็บปลากระถินข้างบ้านแถวนี้แหละ
เออเพิ่นสิไปเก็บหมากกะถินเด้อเพิ่นเล็งไว้แล้วเพิ่นเล็งไว้แล้ว อันขอเพิ่นได้ได้เอ้ยเราดึกมาขอนใส่ได้
<laughs> เราอยู่เฮือนอยู่ขอเขา
เราอยู่เฮือนอยู่บ่
อยู่
จังได๋เฮาไปแม่นเอาเนาะถ้าถ้าหยังก็ถ้าอลินโทรมาก่อนเนาะจั่งไปเล่มคือ ขาดไปคนหนึ่ง ขาดไปคนหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ
เพิ่นไปธุระ
เอ่อขาดบอกไงว่าหนึ่งคือสุดก่อนที่เฮามาพ้อกันอลีนั่นเพิ่นที่พาเพิ่นไปรดน้ำน่ะก็สิมี สายฝน
อ๋อ
มีไอรินแล้วก็มีแดนไซ
สันเอ้ยสันไส้
เออซันไซเนาะที่เฮาพากันไปรดน้ำก่อนเพิ่นสิเข้ากรุงเทพน่ะเนาะ ก็ขาดไปคนหนึ่งแล้วบ่สำบายเฮาไปแวอยู่ ไปแวอัน
อ๋อ
หม้องร้านตัดผมเราเฮ็ดงานนั่นเฮาก็ถามว่า อันไปไสเราบอกว่าโอ้บ่สำบายสโลมเขาเอิ้นสโลมน้ำเกลือคือจั่งใด
สโลม
สโลมคือหยัง
คือใส่น้ำเกลืออะไรไอ
โอ้สโลมคือข้าวน้ำเกลือบ่แม่นว่าเอาน้ำเกลือมาหดตัวบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น <laughs> สโลมน้ำเกลือเออเนาะ
<laughs> สโลมน้ำเกลือเอาแม่นเด้
สโลม
เออสโลมความหมายเฮาก็คือ เอาน้ำเกลือมาหดใส่ตัวแหละ
บ่แม่นบ่แม่นภาษาบ้านเฮาเอิ้นอันนี้
เออเออภาษาผู้ไทยเพิ่นเอิ้นแนวนี้เนาะ
ใส่สโลม
ใส่สโลมก็คือข้าวน้ำเกลือ แสดงว่าข้าวน้ำเกลือนี่หนักขนาดบ่แบบแบบบ่สำบายแรงเนาะ อืม
แต่บางทีก็แบบเมยเมยซื่อๆเขาก็ใส่ได้คือกัน
โอ้เมื่อยซื่อๆก็จากเขาซื่อๆโอ้ใส่ให้ดีเมื่อย
ใส่ใส่วิตามินใส่ให้ดีเมยเนี่ยเขาก็เคยใส่ เขาก็ใส่ตลอด
อืมๆๆ
ตอนตอนทรงจอยทรงนั้นน่ะเดี๋ยวนี้บ่ใส่แล้วแข็งแรงแล้ว
เออ เดี๋ยวนี้แข็งแรงกระโดดโลดเต้นตีลังกาได้คือเก่า เดี๋ยวเราสิไปเก็บหยังเกาะจักหน่อยเนาะนั่งเล่นจักหน่อยจั่งไปเก็บผักกฐินครับสิไปเบิ่งเพิ่นเก็บผักกฐินแล้วเราก็สิไป บ้านน้องลินสาวผู้ไทยเราบ่ได้เจอกันนานแล้วสามคนเราเจอกันก็ ตำบักหุ่งกินนำกันแหน่จักหน่อยเนาะ บ๊ายบายคนสวย
บ๊ายบาย
อ้อตัวตัวใหญ่ของตัวตัวบ้านตัวบ้าน นั่นแหละแม่น <laughs> สิกกำลังอันนั้นก็โอ้ยบ่แม่นเฮ้ยเออแม่นอยู่ของอ้ายตัวนี้แหละ มันอ่อนเฮ้ยมันถูกแดดอ่อนนุ่มๆซะ เพิ่นสิพาไปขอหมากกฐินนะทุกคนเด้อก่อนที่สิไปเฮือนไอรินครับ แล้วอยู่เฮือนอยู่บ่แหละ
มีอยู่บ่คนอยู่เฮือนนี่นะ ฮัลโหล อยู่เฮิรนบ่
อ้าวเฮ้ยเฮ็ดได้สิเอาได้บัดนี้ ฮะ
รักรักเขาเลยวะ
โอ้รักเอาเลยบ่โอ้แม่นบ่อีหล่ะ
อย่าแหละอย่าแหละ
บ่อยู่บ่อยู่
แต่จังมาถามใหม่
แต่มาถามใหม่ครับจักหน่อยเพื่อเพื่อนั่นก็เพื่อไอ้ลินสิโทรหาเฮาก็สิใช้เวลาหึงเติบอยู่เนาะ
อืมหรือว่า
เฮาก็นั่งร่มกันซะก่อนเนาะ
หรือว่าแถวแถวเฮิร์นลินก็น่าจะมีมั้งมากระถิน
จบดีแม่นซะบ่ เอาดีๆเด้อเฮ้ย
มันหาสิมีดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือนอกจากผักกฐินแล้วเฮาสิกินหยังกับตำบักหุ่งได้
พักอย่างอื่นเด้พัก
ผักกาดผักหยังก็ได้ไปเข้าห่มนี่ละ ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวฝนเด้อ
หึ
เบิ่งดู ปูตัวไปเฮ็ดหยังมาตัวมาขาวกว่าเก่าแท้อีหล่ะขาวโพดได้นี่
อีหลีบ่
เออ ขาวเกินต้านเลยโอ้ยสุดเลยครับขาวแห้ง มึงแน่พุ่นน่ะ ออกมาแดดมาเอาพลังแสงไปแห้งเข้าไปบัดนี้ แห้งขาว
เอาแท็กกันเบิ่งดู
โอ้ยมันก็คนละเรื่องแล้วพุ่นน่ะว้าวตัว โอ้กระดอกกระเดีย อันนี้ซื้อหยังนี่
ฝรั่งคือเก่า
ซื้อฝรั่งคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ
เอาไอ้นายเคยมาถ่ายตอนนั้นน่ะ
เออฝรั่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่มันแล่นน้ำเจ้าน่ะบ่
แม่นมันมักขึ้นรถดอก
มันมาขึ้นรถแล้วก็ไปหน้าน้ำแดหน้าน้ำมันได
เออไอ้คิดว่าหมาที่ว่าการเท่าตอนนั้นนะบ่
เขาคิดว่ามาสิได้กัดตัวนะ
เออ
ที่แท้เนาะมันมาน้ำตัว
มันกระโดดขึ้นรถน้ำเห็นอยู่ใส่กระโดดขึ้นรถเลย
โอ้เนาะ
เลี้ยงมาแต่น้อยเลยนี่
อันนี้นะเราถ้าเว้าภาษาภาษาอันนี้คือเพิ่นจักขวบแล้วนี่
อืมอันนี้บ่
อืม จักปีแล้วจักขวบแล้ว
โอ้ หกเจ็ดละมั้ง
ปาดแค่แม่นแค่เป็น
เพราะว่าตั้งแต่หลานยังน้อยผูก
แค่แม่นคนก็เฒ่าแล้วได้นี่แม่นบ่
เท่าแล้ว
เฒ่าแล้วครับมีอันเดียวนี่บ่เนี่ยมีตัวเดียวนี่บ่
เนี่ย มีสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งนะ
อยู่นะ
เฮแล้ว
โอ้ตัวนึงเราไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมก็เหลือเพิ่นนี่แหละ
แต่เก่ามีมีสองตัวสิมักขึ้นรถคือกันมักนั่งรถขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนเลี้ยงแต่น้อยแล้วเขาเขาสอนให้ขี่รถ
น้อยให้ขี่รถแล้วก็เลยแล้วก็เลยชินขี่รถ
เห็นแล้วก็กระโดดขึ้นปุ๊บเลยฮู้ความคืออย่างนี้
กระโดดขึ้นปุ๊บหูความ ปาดอันนี้คล้ายๆกับว่า ตอนนี้ก็เหลือเราผู้เดียวที่อันนี้ก็เจ้าเลี้ยงคือกันบ่นี่เลี้ยงมาแต่น้อยคือกันบ่นี่
เลี้ยงมาแต่น้อย ไปไทยก็ขึ้นฮอดแล้วมาแล้วก็เพิ่นก็ตื่นเต้นแหละนี่นะ
อ๋อ ตื่นเต้นแล้วเราสิบ่กระโดดฮับนึงยังยังยังบ่ติเฮ้ย
กระโดดแล้วจนล้มพู้นแหล้วโตพัดใหญ่เนาะ
อืม ตัวเพิ่นใหญ่ตัวเพิ่นใหญ่
อยู่พุ่นก็เวลาฝากเครื่องมาอยู่พุ่นเมก็ฝากฝากพวกขนมน้องหมาให้มาให้เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ดีใจกินแท้อีเมว่าเอาถ่ายคลิปให้เบิ่ง
เพิ่นก็ดีใจ กินแท้กินว่า กะไปก็หลายอย่างเนาะน้องเนาะคิดฮอดเนาะคิดฮอดหมูคิดฮอดหมาคิดฮอด
คิดฮอด
แบบมันไปนำเฮาตลอดเนาะคิดฮอดมันเนาะอืมๆๆ
คิดฮอดทุกคนที่อยู่บ้าน
คิดฮอดทุกคน โอ้โอเคครับเฮานั่งท่าไอรินโทรมาคันซั้นก็สักพักหนึ่งก็โทรหาไอรินเนาะ เป็นจั่งใดแล้วหรือยังรินน่ะ
แล้วแล้วไปไอ้ลิ้นพอดีแล้วเว้ยแล้วก็ไปหาตำบักหุ่งกินไป
ตำหุงเนาะเจ้ากะแล้วแล้วเนาะ
แล้วแล้วเตรียมพร้อมเรียบร้อยกับมอเตอร์ไซค์
สุด สุดตะหักครับตะเปาะตะแปะเลยปะอีหลาปะ สิไปน้ำอ้ายให้เจ้าสิเอารถเจ้าไปไปน้ำอ้ายเนาะ
ฮะ
ให้จะเอารถเจ้าไปให้จังได
ก็เออไปหน่อยก็ได้
เออไปทำไมแหละยามขากลับกะไอ้จอดส่งเจ้าอยู่นี่เนาะโอเคโอเคไป
เฮ้ยแล้วก็บางที่กับ ห้ามลิ้นมาลิ้นนครเลย
โอเคโอเคตามนั้นตามนั้นอีหลาไปไปไป
โอเคไปไปไป
ไปกินตำไปกินตำครับ
เฮ้ยสายสากไอ
เออสายสัตว์อันเนี้ย ไปสาดตืมอยู่เพื่อนไอ้ลินเนาะ
ลิ้นเก็บเครื่องไว้แล้วแล้ว
อืมไปไปทุกคนไปไปให้ไปเพื่อนก่อน ไปแล้วทุกคนเดินทางแล้วครับ
ฝรั่งไม่ไปน้ำแล้ว
ฝรั่งบ่ได้ไปนำแล้วปกติฝรั่งสิตามไปตลอด
ต้องเอารถถีบจังให้ฝรั่งไปนำได้
แต่เอารถถีบเนาะ
ใช่
เฮาสิไปเฮือนไอ้ลินครับเฮือนไอ้ลินนี่เฮาบ่เคยไปจักเทื่อได้ฝนเด้
บอก
แม่นแม่นแม่น
เอ้ยเอ้ยไปหาเพื่อนหมูกันเด้อจังหน่อย
เออบอกน้องเนี่ยได้ บอกน้องเนี่ยไปไป
ไปเลยมา
ไปขึ้นรถแล้วครับ เฮาสิพากันไปเฮือน
น้องลิน
ไอ้ลินเพราะว่า เฮาบ่เคยไปเฮือนไอ้ลินจักเทื่อ
เขาต้องเป็นคนคนเบาะทาง
เจ้าทุกคนบอกทางบัดนี้เฮาสิเห็นเฮือนไอ้ลินแล้วเนาะว่าอยู่ไสส่วนมากมีแต่
แม่
บาหวดเฮ้ยเจ้าเวลาเจ้าไปเฮ็ดคลิปเจ้าไปเฮ็ดเฮือนไอ้ลินอยู่บ่เฮ็ดคลิปอยู่หันอยู่บ่
เคยไปอยู่กับอ่าไอ้โหด
โอ้เคยไปแต่กับไอ้หวดแต่หากบ่ได้เคยแบบไปเฮ็ดคลิปโดดๆบ่ได้เคยไป ส่วนมากมีแต่มาพี่บ่
แต่ก็ไปอยู่ไปอยู่น้อยเธอสิได้ไปถ่ายเฮอลินเลย
น้อยเทื่อ ส่วนมากไอ้ลินสิไปหาเจ้าอยู่เที่ยงเนาะ
อยู่เถียงภาษากันมาเฮอนี้
เพราะอยู่หันบรรยากาศดีเนาะโอเคโอเคเดินทางครับเดินทาง น้องสิเป็นคนบอกทางเฮาเด้อทุกคนเด้อเฮาบ่จักกัน
เฮอลินมันทางซับซ้อน
ซับซ้อนมันบอกแบบเขาในซอกในซอยบ่
แม่น
โอเคโอเคสิได้เห็นว่าตัวเมืองอาจจะพรขนาดใดเนาะใหญ่เด้เฮ้ยแผนผังเพิ่นดีเด้ นี่เพิ่นเฮ็ดทุนนหนทางใหญ่เติบเด้ เดินทางครับไปเจอกันอยู่บ้านน้องลิ้นนะทุกคนเด้อ เฮาต้องกลับรถแม่นบ่นี่
อืมขึ้นทางมุนก็เลยก็ได้
แม่นบ่ทางดีอยู่ติ
บอดีบันได
มันบ่ดีเดี๋ยวกลับรถอีกละ <laughs> กลับรถก่อนทุกคนกลับรถก่อนเด้อ นี่นะครับเลี้ยวมาขวาข้างปั๊ม อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันเด้อทุกคน บ้านผู้สาวบ้านผู้สาวสาวบุญไทย
แล้วข้างหน้านี้ก็เลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้ายอีกเทื่อนึง
แม่เห็นบอกมันซับซ้อน
โอ้ขาอายมาเองเนี่ยบ่
แล้วมันจะโฮว่าหลังได้แบบนี้
หากันบ่พอแบบนี้
นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้
อืม เลี้ยวซ้ายนะครับทุกคน โอ้ยซับซ้อนนี่แล้วแบบนี้ หากันบ่พอเลยเด้อแบบนี้เด้อ
เดี๋ยวทางหน้าบนหัวนะ
อืม ซ้ายมือบ่เฮือนเพิ่นน่ะ
แมน ซ้ายมือ
โอ้นี่นะ
แมน
โอ้ซ้ายมือซ้ายเฮาเข้าบ่ได้เข้าได้บ่รถคือจอดเนาะ
จอดเนาะ
จอดเนาะอย่างเดียวเนาะน้องเนาะ
เพราะว่ามันนี่มันเป็นหลุมนักเติบ
เป็นลูกนับเติบ
รถจักรก็ยังเข้ายาก
รถจักรกับเขายากถ้าเฮาเข้าไปเฮาก็สิได้แมบ แมบขี้ดินอยู่นี่เนาะ
จอดนี้บอก
จอดนี้เลยเนาะเอาแบบผมๆเลย
โอเค
อืมไปไปนี่ เจอกันอยู่บ้านน้องลิ้นเนาะเฮาสิกินตำบักหุ่งอะไรกะก็ตำบักหุ่งอะไรเนาะโอเคโอเคตำบักหุ่ง
ก็ตำบักหุ่งอย่างเดียวเพราะกินข้าวมาแล้ว
พอเฮากินข้าวมาแล้วหลายคนอาจจะว่าตัวมาหาน้องตัวคือบ่ซื้อแนวแซ่บๆมาให้น้องกินเนี่ยก็ตำบักหุ่งเนี่ยเนาะตำเองเนี่ยเนาะแซ่บเลยเนาะ
แซ่บสุดแหละตำบักหุ่ง
โอเคโอเคไปไปน้องไปเฮาพากันลงบัด